บายกูบล็อกด้วย
น้องกดขึ้นไปมา
ไม่อาจจะเป็นแฟนคลับเปล่า
นะพี่ถ้าแฟนคลับ ปกติถ้าเรานิยามว่าแฟนคลับก็ต้องแบบ ทักบอกเราก่อนไหม
<chuckles> Display เป็นรูปผู้หญิงด้วยปะ
ไม่ใช่พี่
<laughs>
โอเคฮะกลับมาแล้วทุกคน
สวัสดีครับผมมาตามมาจาก TikTok ครับ
อืม เออ วุ่นวายวุ่นวุ่นวายมากเลยเน็ตเน็ตวันนี้นะฮะ
<laughs>
อีกนิดคือแบบจะเอาสายอะไปเชื่อมกับห้องนู้นแล้วมาทางนี้แล้วนะ
เอออีกนิดนึงคือกูแบบกูไปใช้เน็ตค่ายแดงไลฟ์แล้วนะ ถ้าค่ายเขียวจะขนาดนี้นะครับ
คุณว่ากลับว่ากลับมาอีกครั้ง
กลับมาอีกครั้งครับ
เป็น feel นี้จริงนะ
คือวันนี้มันมันมันมีทรงเว้ย มันมันมันมีทรงว่ามันมันจะไม่ดี ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วจู่ๆ Wi-Fi หลุดอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว เอ เอส มันส่ง เอส เอ็ม เอส มาปะ
ไม่ส่งพี่ ทำงานดีเกินพอพอพอชูสายเยอะรวมเครือข่ายแล้วทำงานดีพี่
เอองั้น งั้น
เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่อะไรเนี่ย
เออดังนั้นก็ นั่นแหละ
เป็นเป็นที่เน็ตครับ
เข้าแอป My เอ เอส นะคะ แล้วก็ติดต่อไปทาง
อ่า
ในแอปนะคะคุย
อ่า นั่นแหละพี่
พูดเหมือนแอปติดต่อคุณง่ายมาก
เออ คือถ้าขี้เกียจขนาดนี้ก็ใช้ เอ ไอ ไปให้มันจบจบ
ยังไงน้องอุ่นใจไง
อืม
น้องอุ่นใจไง แม่งยัดโปรโมชั่นหัวดอยกูด้วยสัส
แล้ววันนี้เพิ่งเห็นข่าวว่ามีคน
สับส่งอ่ะ
มีคนโดนยัดของค่ายเขียวเนี่ยแหละ
อืม
โปรแบบ พันสี่กว่าบาทอะ ที่ว่าเป็นดูหนังดูแอปสตรีมมิ่งอะ
อืม
<chuckles> อย่าพูดงั้นไม่ เอ ไอ อยู่แล้ว
นั่นแหละ
นั่นแหละ
มามามา มันพูดจริงเว้ยมันมันน่ามันน่าโกรธเว้ย บางครั้งบางครั้งมันน่าโกรธในมุมผู้บริโภคเว้ยแบบ เราจ่ายเงินเพื่อ อ่า เพื่อขอรับ service แต่มันจะมีคนบางคนที่แบบจะทำยังไงก็ได้ให้มึงจ่ายเยอะขึ้นเพื่อรับ service ที่กูไม่อยากได้
อืม
ไม่ใช่ว่าตอนนี้แบบเมื่อกี้ผมเพิ่งเน็ตผมเพิ่งบินคราวนี้ เน็ตสัญญาณเดียวกันแล่นถึงภาคใต้พี่ซิมเล่นไม่ได้
อันนี้ก็แย่ไปนะ
อ่านั่นแหละ โอ้โหนี่เข้าบน
เอาละมาบน
ถ้าถ้าเข้าบนก็ต้องออกซ้ายพี่ ตีตีตีแคมป์นี้เสร็จแล้วก็ออกไอ้นั่นแต่ผมว่าควรแวะโอ้โหแม่ง
เออ แต่ต้องระวังไปข้างหน้าแม่งก็เจอกุ้ง sniper อีกอะ
เออ
แล้วก็ยิงรัว
ขออภัยครับ
มีใครอยากได้ไอ้นี่ไหมเครื่องรางเพิ่มดอท
ไอเฟรมเหรอ
เอามา ครับ ไอเฟรม
อิมพูฟดอทแต่ว่าโดนอิมแพร์
เออโดน damage แรงขึ้นเนี่ย
โอ้ไม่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 
เอามาเอามา
ผมไปขึ้นนก
ยังไงตัวกูก็บางอยู่แล้ว However I die
อืม
เอาละส่อง ไอ้เหี้ยต้องหูไวตาไว ไก่แมปเวนนี่
ตรงนั้นไม่มีใช่ไหมนะ ตรงโบสถ์นี้ไม่มี
ตีปูนก่อนไหมไหนๆก็ไหนๆละ
ได้พี่ บางทีกูก็โกรธมึงนะเวลามึงตีกูเหมือนเหมือนมึงเมินกูอะ
ไป
อืม
มันท่าปูตีเนี่ย มันตะแคงข้างตี
ๆ เปิดมาก็หวดแฮมสเตอร์ทองเลยไหม
ก็เป็นปูอ่ะ
ก็เป็นปูอะจะให้ปูเดินหน้าไง
อืม หลังเสานี่มีป่ะพี่
ปกติก็น่าจะมีนะ จะไม่มี
ไม่มี ชิบหายละ
กรีดไป
โอ้ยแล้วกูไปเฉียดโดนประสาทเรียบร้อยเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วมึงยังไงเนี่ยโอ้ยไอ้แบ็คไนท์อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวตรงนั้น Black Knight เหรอ
อืม อือหือ
แต่กูบินแล้วไอ้ <laughs> อ้าวข้างล่างเห็นละ
โอเคงั้นผมผมไปต่อนะ
เออ
เจ็บฟรี
อ่าตรงนี้มีหอเวทด้วยแวะหอเวทก่อน
ไม่เห็นเลยเว้ย ผมเห็นละ
ตอนนี้ได้กี่อันละ
อันตรายเหี้ยๆเลยเจออันหนึ่ง
ผมเจอผมเจออันนึงกำลังจะไปกำลังจะไประเบิด แต่ต้องวิ่ง
เดี๋ยวไปตีเม็ดใต้รังมดนี่ก็ได้
ไม่งั้นคือต้องลุ้นวิ่งเข้าตรงกลางอ่ะ ตรงกลางมันมันมีอันนึง
ตอนนี้สามแล้วนะ
ไอ้ตรงมุมเมื่อกี้ที่เราเจอไอ้เอิร์ธทีมันมันมีอันนึงพี่ ไม่งั้นต้องไปดูตรงนั้นละ
อ้าวคราวนี้วงบีบล่างเว้ย งั้นเดี๋ยวบินเข้าไปเอายาก่อน
อื้อ ไม่ถึงเฉย กดช้าไป
เจออันสุดท้าย
โอเค
โอเคข้างหน้าเลย
โอเค
ขาดขาดตีนี่ก่อนไหมเรียวเนวเนี่ย
จะไหวอ่ะพี่เวลหนึ่งอยู่เลย
เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ยชี้ให้กูมาหารูนกูแต่
หารูนไม่เจอ
เออ เดี๋ยววิ่งเช็คเลยตรงนี้ตัวอะไร ตรงนี้กวางพี่จุดเดิมเป็นกวาง
อืม มึงโดน กู ยังไม่ตายพี่ <laughs> ไม่ยังเหลืออยู่
โอเคเดี๋ยวเก็บซันสาบแล้วไปเก็บยา
ร้อนจังเลยนะ ตรงทางไหนปลอดภัยบ้างนะ
ถามหาทางปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ
ทำไมจะไม่ล่ะ
<laughs>
ตีเลยวันนี้เมื่อกี้ก็ลืมอัพฟิล โดดไปไหนดีอะ
ไปตรงที่มีบอสตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มังกรเหรอพี่ มังกรเลยนะพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่มังกรดิ ตรง mark แดงอ่ะ
เดี๋ยว
ตัวอะไรวะ นี่ไง กาไซออน โอ้
อันติ โอ้ย
โอ้ทุบ ตาย
เอาจุดอัพเวลมา ฟูมูลครอสโบ
กูขอคีดแอคมันยากตรงไหนวะ
ไอ้เฮียแม่งเสือกให้ของอะไรกูก็ไม่รู้
แค่ขอคีดแอคมันยากตรงไหนวะ เฮ้ยชิบหายแล้ว
วิ่งถ่ายอย่างงี้ เออใช่เดี๋ยวเก็บยางนี้ก่อน
มีคนล่วง
เมื่อกี้กูเห็นอะไร
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
จะ เอ้าไอ้เหี้ยบีบละ
น้องน้องจะกินเกี๊ยวกูไม่ได้เอาโซ่กูคืนมาไอ้แมงปองเลยไม่ใช่มันจะพุนนี่หว่า นี่เนี่ย
เดี๋ยวหาอะไรตีก่อนแถวนี้
มังกร
เหี้ยไป นั่นไม่ใช่ option ที่ดี
ตาที่แล้วมีคนเลือก option นั้น แล้วมันก็ทำเราชิบหายกันหมด
จริงจริงใครกันนะนิสัยไม่ดีเลย
อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะ
นี่ใต้ดินนี่น่าลงจังเลยอะข้างในมีอะไรเหรอ
คือมันดูมีอะไร มันมันดูมีอะไรให้น่าสำรวจเยอะมากอะไอ map เนี้ย สิ่งเดียวที่มันไม่มีให้คือเวลา
มันจะดีกว่านี้มาก
ไม่ทันละ
เอ้า
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
โดนอะไรเหรอ
หลงถ้ำ หลงถ้ำแล้วแย่กว่าคือโดนมอนตีแล้วล้ม แล้วแม่งก็มายืนลุมเป่าไฟสองตัว อ่า
ไม่ทัน
อย่างหนึ่งที่มันต้องทำก็คือหยุดเอากูมาเกิดหน้ามังกรนี่สักที
คือด้วยความที่เป็น
ชั่วโมงนี้หาอะไรซัดได้กูซัดหมดแล้วอ่ะ
ด้วยความที่มันเป็นแบบหลาย layer อ่ะพอเวลาเกิดก็ไม่รู้ว่า เกิดแล้วอยู่ตรงไหนของ map
เนี่ย Demon in Pain อีกแล้ว
สนุกจัดจัดเลยไอ้พวกนี้ กาแตกง่ายเหรอน้องโดนกู ทุกตัว
ขึ้นมาออกมาออกมาให้หมดเลย
อันติ
เหมือนกัน
ธาตุไหนที่พี่ได้ใช้บ่อยๆมั่งนะพี่
ได้ใช้ทุกธาตุ
อ่ะงั้นก็สนุกละ
ไม่ specific กูหา combo กูเล่นได้
อืม
โอเคท่านี้แรงจริง
อุ้ย เกือบไป
ฮะเดี๋ยวนะทำไมทำไมเลื่อนมันลด
อันติ
เอ๊ะเห็นเห็นไอคอนมันปะ
ใช่พี่ทำไมแม็กเลือดมันลดอ่ะ
ทำไม
เอ่อน่าจะไอไอเนี่ยไฟแสงแสงอะ ไฟแสงอะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไปได้สุดละ มันมันมี holy ผสมไงน่าจะโดน
เออเป็นไปได้
debuff มันเป็น buff เพิ่ม max เอช พี เราอะ
ไปไปเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาแล้วโดดไปรอวันที่สอง
ไปไหนต่อดี
ก็ต้องตีบอสก่อนเข้า arena พี่
เออ
ไม่งั้นก็คือขึ้นนกนี่เข้า arena เลยเพราะตอนนี้ damage เราน่าจะได้หรือเปล่าเช็คเช็คก่อน เพราะตอนนี้เวลเจ็ด ไม่งั้นคือต้องตีมังกรนี่ก่อน
ไหวเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะพี่เวลเจ็ดอ่ะแต่ไม่งั้นก็คือต้องวิ่งเข้า
ไม่น่านะ
arena เลย
เบี่ยงเบี่ยงไปเบี่ยงเบี่ยงไปตีดันด้านข้างแทนก็ได้มั้งเนี่ยนะ
ไอ้ดันดันด้านข้างนะผมจะบอกว่าไอ้ด่านด่านนี้ดันมันก็ไม่ง่ายนะเออแต่ลองดูก็ได้เอาสักเวลสองเวลก็ได้เข้า
เออ
ตรง
เข้า arena เวลสิบอะกำลังง่าย
ขึ้นอยู่กับว่าตรงนี้เป็นอะไร โอเคยากละ <laughs> ไม่งเดินหลบธนูเลยด้วย
กูละเหลือจะเชื่อ ลิฟต์อะ ไม่ใช่ โอ้ฝั่งซ้ายนั่นอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะปล่อยปล่อยมันไว้
นั่งกัน นั่งกันเป็นสิบเลย
หีบ เฮ้ย โอไลออนเกรดโบอ่ะนะ
คุณอาราบิสบอกมังกรตัวมังกรนี้ตัวง่ายครับไว้สำหรับเวลสามนี่ครับยิ่งง่ายเมื่อมี holy ปกติผมลงมาตีแต่เนิ่นๆเลย
เริ่มมีความสงสัยแล้ว
อ่า อุ้ย
เฮ้ย นี่ไม่ใช่จริง
ใส่เจมเพิ่มโอกาสออกเกตแอคมา ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้เกตแอคสักอันเลยนะเนี่ย
เจมมันไหนเจมเจมสล็อตหลักใช่ป่ะ
เออ
ไม่ทำงาน เราไม่ลงดีเพราะไหน
อ่า
อ่ะมันบีบแล้วเหรออ๋อ
โคตรแย่ หมามาอีกแล้ว
หมาอีกแล้วอ่ะ
ก็ต้องไปก็ต้องไปอะพี่ต้องเอา
ใกล้ๆเลย
คือ
ต่อไปอ่ะ ก่อนที่กูจะโดนไฟเผาตาย
ไอ้หมานรก
ไหนวะ โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โห ลงกลางหัวหมา
อันติ
กระเจิง
ขึ้นนกนี่แล้วไปเอาหมาสอง
จะไปตัวไหนก่อนล่ะ
เออขึ้นนกไป
น้องเหี้ยเรียกหมามาอีกแล้วไม่ชอบเลย
มันเป็นหมาที่แพ้แล้วพานชิบหาย
น้ำมันเยอะอะ
ขึ้นรถโดยสารแล้วโปรดดูขวา ดูขวา หมาอยู่เดี๋ยว layer ไหนเนี่ย
นั่นดิ
มันอยู่ข้างบนแหละพี่
ข้างล่างหรือเปล่า ข้ามาแล้วไอ้หมานรก
อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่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 
นี่ไงอยู่ตรงนี้จริงด้วยอ้า
อ้าว
อ้าว ไม่ใช่นี่ นี่หมา ไอ้นี่หมาเล็ก
ก็บอกแล้วอยู่ข้างล่างช่วยด้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟเผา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 เหยียดแม่ม
ย เออ